กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีแม่กับลูกผู้ยากจนอาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆ และมีลูกชายชื่อว่าแจ็ค
ผม ผมชื่อแจ็คครับ บ้านผม ยากจนครับผม
ที่บ้านของเขามีแม่วัวแก่ๆอยู่หนึ่งตัว ซึ่งเขาก็ไม่มีเงินซื้ออาหารให้แม่วัวกินเช่นกัน แม่ของแจ็คเลยให้แจ็คนำวัวไปขายที่ตลาดเพื่อเอาเงินมาซื้ออาหาร เช้าวันรุ่งขึ้น แจ็คก็ได้นำแม่วัวที่พวกเขามีอยู่ตัวเดียว ออกไปขายที่ตลาด ในระหว่างทางเขาได้เจอกับชายผู้วิเศษ
อ้าว เจ้าหนู เจ้าจะเอาวัวของเจ้าไปทำอะไร
ไปขายครับผม
ไปขายที่ไหน
ที่ตลาด
อ๋อ เจ้าจะเอาวัวไปขายที่ตลาดใช่ไหม
ใช่
อ๋อ เอาอย่างนี้ เจ้าเอาวัวของเจ้าเนี่ย มาให้ข้าได้ไหม ข้ามีของมาแลกเปลี่ยน
แจ็คได้ถั่วมาจึงทำหน้ามึนงง เขาจึงรีบวิ่งกลับบ้านเอาถั่วไปให้แม่ดู เมื่อแม่รู้ว่าแจ็คนำแม่วัวตัวเดียวที่เขามี ไปแลกกับถั่ววิเศษมา แม่จึงดุและโกรธแจ็คมาก แจ็คเขาขึ้นไปบนห้องนอนและนั่งร้องไห้ เพราะรู้สึกเสียใจมากที่แม่โกรธแจ็ค แจ็คนั่งร้องไห้อยู่นานจนเผลอหลับไป พอถึงรุ่งเช้าแจ็คได้ตื่นขึ้น และมองออกไปที่นอกหน้าต่าง เขาพบกับต้นถั่วที่ต้นใหญ่และสูงมาก แจ็คจึงตัดสินใจปีนต้นถั่วยักษ์ขึ้นไปบนฟ้า และเมื่อไปถึงด้านบน แจ็คก็ได้พบกับปราสาทยักษ์อันแสนสวยงาม พอแจ็คได้เข้ามาข้างในปราสาทก็พบกับเจ้ายักษ์ตัวใหญ่มาก แจ็คตกใจจึงไปหลบซ่อนอยู่อีกห้องหนึ่ง พอมาอีกห้องหนึ่ง แจ็คต้องตกตะลึงมาก เพราะเห็นแม่ไก่ออกไข่ทองคำและมีพิณทองคำอยู่ด้วย แจ็คจึงเข้าไปอุ้มเอาแม่ไก่และพิณทองคำเพื่อที่จะเอากลับบ้าน ทันใดนั้นเจ้ายักษ์ตัวใหญ่เดินผ่านมาเห็นพอดี เจ้ายักษ์เมื่อมันเห็นแจ็ค มันจึงวิ่งไล่จับแจ็คทันที และแจ็คก็วิ่งหนีอย่างสุดชีวิตและปีนต้นถั่วลงมาข้างล่าง พอแจ็ควิ่งลงมาถึงด้านล่าง แจ็ครีบวิ่งไปหยิบขวานมาฟันต้นถั่ว ทำให้ต้นถั่วนั้นขาดลงไปและเจ้ายักษ์ตกลงมาตายทันที หลังจากนั้นแจ็คก็นำไก่และพิณทองคำไปให้แม่ของเขา และจากนั้นมาแจ็คและแม่ก็มีอาหารกินและอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
จบแล้วค่ะแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ค่ะ ถ้าสนุกอย่าลืม กดไลค์ กด subscribe ให้น้องซีรีส์ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย